เมนูง่ายๆสำหรับวันนี้ ราดหน้าหมู เริ่มจากการตั้งกระทะ ใส่น้ำมันลงไป นำเส้นหมี่ลงไปผัด ใส่ซอสซีอิ๊วดำหวานลงไป ผัดจนเส้นสุก ตักขึ้นมาพักเอาไว้ แล้วตามด้วยการผัดเส้นใหญ่ ใส่ซอสซีอิ๊วดำหวานลงไป ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน เรียบร้อยแล้วก็ตักขึ้นมาพักเอาไว้ ใส่น้ำมันลงไปเจียวกระเทียมให้เหลือง นำหมูที่เราหมักเอาไว้ใส่ลงไปผัดให้สุก หมูสุกเราก็เติมน้ำลงไป ปรุงรสด้วยรสดี น้ำตาลกรวด เต้าเจี้ยว ซอส ฝาเขียว น้ำปลา ชิมรสชาติตามที่เราชอบ เดือด เราก็จะใส่แป้งมันลงไป ตามด้วยหัวคะน้ากับดอกคะน้า เสร็จแล้วให้เดือด เราก็จะใส่ไข่ลงไปเพิ่มความเข้มข้นของน้ำ แล้วตามด้วยใบคะน้ากับกะหล่ำใส่ลงไป เดือดสุกเป็นอันเสร็จเรียบร้อย ราดหน้าหมู เมนูง่ายๆ